กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาดูอัปเดตของ map Pet Sim นะฮะ เห็นมันมี ด่านใหม่มานะ ซึ่งด่านนี้ผมก็มานานแล้วเอาจริงๆ มานานแล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละให้ทีมงานผมมาเปิดอะไรแบบนี้บ้างนะ โอเคFC บอกว่าตามมานะฮะ คือไม่รู้เดี๋ยวน้องเขาน่าจะได้ออกคลิปแหละได้ออกคลิปอยู่แล้วเหี้ยตัวเด่นขนาดนี้เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึง แม่งเอ้ยบังหน้าจอผม <laughs> เห็นผมไปดูคลิปพี่ปอวัชชิ่งมา ตรงนี้มันจะมี ที่เปิดอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อนี่ไงประตู อ๋อ เปิดได้แล้วนี่ อ๋อแปลว่าทีมงานผมมาเปิดแน่เลย อ๋อนี่ไงมีที่ล็อก อ่าฮะ ซึ่งจะมีที่ล็อกอยู่โอเคก็ดีไปเว้ย อันนี้มีที่ล็อก เพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคเอาไปให้มันขุดไป ตามมาอันนี้นะฮะ นี่มันจะมีไข่ฟองนี้อยู่ ซึ่งของผมเดี๋ยวผมยังไม่เติมนะยังไม่เติมไออะไรวะ ไอ้ก็อยากได้อยู่นะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าอย่านะไม่เอาไม่เอา นี่เดี๋ยวผมจะมาเติมไอ้แมปโอ้ยคุณทักดิ นี่อันนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่842 Robux ซึ่งทีมงานกับผมเนี่ยรวมเบี้ยจะเอาแต่ตอนน่าจะได้วันจันทร์ผมน่าจะ ได้เติมมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนี่มันจะมีที่จริงมันจะมี ตัวบอลลูนอีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวสีฟ้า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 น้ำเงินอะ แต่มันราคามันแพงมาก ซึ่งถามว่าเอาไหมไม่เอาเพราะ มันหมดไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดอันนี้หน่อยแล้วกันนะ โอเค ขอลองเปิดดูหน่อย ปึ๊บโอ้โห legend โอ้โห legend legend รัวๆ เดี๋ยวนะ epic 96แต่ทำไมผมได้ legend รัวๆเลยวะ เนี่ย legend โอ้ยไปพวกนี้ก็ทักมาอยู่ได้ ปูมโอ้ยไม่ได้ข้อ ไม่ได้คอนมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดสักนิดนึงแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ไปด้วยนะฮะ ดูดิโอ้ยเยอะมาก เยอะมากๆเลย ซึ่งมันใช้เงินอย่างเยอะอะไข่ใบเนี้ยใช้ตั้ง4 B โอเค เปิดทีนี่ถ้าเปิด8ฟองนี่บึ้ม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 แน่นอนไอ้เหี้ย เงินนี่หายรัวๆมีแต่ข้อมาอีกตัวนึงสวยมาก ต้องเป็นระดับโกลเด้นนี่มันจะเป็นยังไงวะ24 B อะไรแบบนี้ <laughs> เปิดทีแบบโอ้โหบ้านบึ้มมาบอกเลย ให้ตัวบอลลูนมาหน่อยได้ไหมอ่ะ เอาแบบ ตกใจเลยอ่ะ ตกใจแบบคนดูเลยอ่ะ แบบปะออกมาเลยอ่ะ สีเขียวก็ได้ สีเขียวก็ได้ ไม่สีนี้ก็สีเขียวก็ได้เพื่อน เอามาหน่อยก็ได้นะ บอกไว้ก่อนนะ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มันจะมีแมวพระราชาด้วย คือผมอยากได้ตัวนี้มากเลย เนี่ย ตัวที่มันนั่งอยู่บัลลังก์เนี่ย โคตรเท่เลย แล้วอีกอย่างนะ คนไหนที่รอผม stream วันนี้นะ คือไม่ต้องรอก็ได้นะ เพราะว่า ผมอยู่บ้านแม่เฒ่าของผมนะ ผมไม่ได้อยู่บ้านผมนะ เพราะว่า วันนี้ ทั้งอาทิตย์เนี่ย ผมน่าจะได้แค่ลงคลิป แต่เอาจริงๆผมแทบจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะ <laughs> คือตอนนี้ผมแทบจะไม่ได้ลงคลิปประมาณ 20 ปีกว่าๆ ไม่ใช่อะไรเงี้ย คือผมแทบจะไม่ได้ลงคลิปผมเอาแต่ stream บางทีก็ทำงานบ้าง ทำงานแบบ นั่นแหละงานเยอะมากเลยที่โรงเรียนเนี่ย <coughs> ถ้าโรงเรียนปิดอีกรอบนึง <laughs> เดี๋ยวจะนั่ง stream แล้วก็ ทำคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะๆแน่นอน ฝากหน่อยเถอะนะ อีกนิดเดียวเนี่ยจะ4,000 เอ้ย 4,000 ชั่วโมงแล้ว อีกนิดเดียวจริงๆเนี่ย ก็อยากให้ถึงแบบถึงฝันมาก อยากหารายได้ เราจะเปิดเพลงแค่นิดเดียวก็พอนะ เอาสักเท่าไหร่ดีอะ โอ้อุ้ยกดลดเยอะ อุ้ย mythical สีทองมา สวย legend ทั้งนั้นอะ <laughs> legend รัวๆ เห็นเขาบอกว่าตัวสีแดงกับตัวสีเขียวเนี่ย มัน drop rate แบบเหี้ยมากเลย ตัวสีแดงเนี่ย 0.0005 แล้วตัวสีเขียวนี่ 0.0001 ไอ้เหี้ย <laughs> มึงให้ใครเปิดวะ เดี๋ยวผมจะมาแจกสัตว์อีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะ ซึ่งสัตว์ในโลก hardcore เนี่ยอาจจะไม่ได้แจกนะ คือต้องไปฟาร์มกันเอาเองเลยแล้วกันนะ ไอ้โลกหน่อย แต่ว่าโลกนี้เดี๋ยวผมจะมาแจกสัตว์ ไอ้พวกนี้แล้วกันนะ พวกเนี้ย ไอ้แมวยักษ์พวกนี้เดี๋ยวผม ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องถามทีมงานผมอีกทีหนึ่งว่า จะแจกไหม <laughs> ถ้าไม่แจกก็ไม่เป็นไร แต่เอาจริงๆแจกทำเหี้ยอะไรแม่งมีอยู่4ตัว ถ้ากูมีแบบเป็น100ตัวโอเคกูแจกแน่นอน <laughs> ไม่ต้องถามนะแจกแน่นอนนะถ้ามีเป็นร้อย <laughs> แต่มันมีแค่ไหนมีอยู่แค่4ตัว บันเทิง เอ๊ะอะไร ร้านค้า อ๋อโอเค เฮ้ยมันไม่ได้จริงนะเนี่ย <laughs> อันตู้ไหนดีกว่าระหว่างตู้ตรงนี้กับตู้ตรงนู้น ผมคิดว่าตู้ตรงนู้นดีกว่านะ แต่แค่ตู้นี้มันมีตู้สีเขียว ซึ่งมีตัวรู้หนวด2ตัว แต่ถ้าแฮกแคทกลับมานี่ เอาจริงๆนะ แฮกแคทนี่มึงควรเพิ่มราคาขึ้นนะ แบบอาจจะตัวแบบตัวจะ400-500แบบไม่ก็ตัวแบบ800 900อะไรแบบนี้ เพราะมันสุ่มไม่ได้แล้วอ่ะ มันเอาออกจากเกมมาเลยอ่ะ ไม่ใช่เอาออกจากเกมแบบหายวิวไปเลยนะ คือแบบมันสุ่มไม่ได้แล้วอะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมจริงๆนะ ไอ้แฮกแคทเนี่ยมันควรเพิ่มราคาแบบสูงมากเลย ไอ้ตัวเติมเหมือนกันอะ เอาง่ายๆมันก็แบบอย่างน้อยก็ไม่ได้แพงกว่าตัวเติมอะ แต่แบบ ก็พอประมาณอะ ก็แพงกว่าตัวที่มันเปิดได้อะก็ไอตัวนี้ก็เหมือนกันไอตัวหินเนี่ย ไอตัวที่มันเป็นลาวาตัวนั้นก็ควรเพิ่มราคาเหมือนกันไอคัพเค้กนี่ไม่ต้องเพิ่มก็ได้เพราะว่ามันเปิดยังไงก็เปิดได้เปิดจากกิฟเนี่ยด้านบนเนี่ย คือเปิดได้ตลอดไอ้กิฟเนี่ยด้านบน ออนแค่แบบ3 ชั่วโมงกว่าๆ ตัวอะไรอ่ะตัวเพชร พิกเซลตัวพิกเซลนี่ยังเปิดได้อยู่มันก็ราคาอันนี้ก็ราคา drop ลงมาเพราะว่าแม้มันเปิดยากแต่ว่า มันก็เปิดได้เรื่อยๆมันคือมันมีโอกาสได้แต่แฮกแคทลาวาเนี่ยมันเปิดไม่ได้แล้วซึ่งควรเพิ่มราคานะ บอกไว้ก่อน ถ้ามันไม่เพิ่มมันก็เหี้ยเกินหรือเปล่า <laughs> การตลาดคือแบบมันควรเป็นอย่างนั้นเว้ย ไอ้แคทนี่คือเลมากเลยนะ ซึ่งถ้าถามว่าที่จริงกันพี่มีอยู่2ตัวนะถ้าพี่ไปให้พี่เอ้ยน้องคนนู้นเขาซื้อไปแล้ว ที่จริงเรามีไอ้ตัวนู้นด้วยตัว ฟักทองนะแต่ตอนนี้คือ ไอ้ม่อนเอาไปขายแล้ว เฮ้ยไม่ได้จริงว่ะ <laughs> งั้นพอก่อนแล้วกันนะ พอก่อนพอก่อนพอก่อน โอเค โอ้อะ เฮ้ย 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 ได้เวลาไปดูแล้ว ได้เวลาไปดูแล้ว ไว้ใจแล้วกู เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว legend แน่เลย เป็นตัว legend ใช่ไหมเดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่ง เจนมาหน่อยเร็ว เพื่อนทักเพื่อนพี่ทักมาเลย ตับเต่งเนี่ย ว่า <laughs> ใช่ใช่ โอเคโอเค พี่อยากได้ตัวบอลลูน <laughs> เอาไปแกล้งเพื่อนแล้วกันว่าเอ้ยกูได้ตัดยักษ์ว่ะ ได้ดูกันเลยเย่เย่ <laughs> ตายแน่ๆตับแตกแน่ๆตับแตกตับแตก ไม่ได้วะไม่เป็นไร โอเค งั้นผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอไปดูคลิปของพี่ไม้ก่อนโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเป็นเท่านี้แล้วกันนะใครที่ชอบหรือใครที่ สนใจก็ฝากกดไลค์นิดนึงแล้วกันนะซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะไป จะให้ทีมงานผมมาเปิดนะ <laughs> นั่นแหละให้ทีมงานมาเปิดแล้วก็มาดูว่ามันจะได้สัตว์ยักษ์หรือเปล่า อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวผมจะมาแจกสัตว์อีกทีนึงนะ <sighs> ไม่ได้แจกสัตว์นานมากเลยโอเค เปิดดีแป๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคบ๊ายบายครับ